สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ครับกับ map ที่มีชื่อว่า ฟูจิซัน นะครับก็ เป็นเกมที่จะให้เรานะครับปีนนะครับภูเขาไฟฟูจินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือแคมป์ ก็เหมือนที่ทำการนะครับที่ทำการอุทยานเลยนะ ที่ตรงนี้ทำไมมันมี เกินไปเปล่าลูกพี่ หุ่นคนหุ่นไฟหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับ เห็นไหมตรงนี้มีเสาโทริอินะ เราก็จะลองวิ่งเดินขึ้นไปครับ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ระวังเหรอ เอ้ย อะไร missing อะไร มันวิ่ง มันวิ่งมีจำกัดการวิ่งด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้มีแคมป์ โอ้ นั่งได้นะ ชิลจัง ตรงนี้ชิลจังเลย มาเดี๋ยวเราลองวิ่งขึ้นไปดูครับ เอ้ย ตรงนี้มีเชือกไอ้ตอนแรกนึกว่าเชือก พูดลิ้นพันกันเลยอ่ะ มันไม่ใช่เชือกเว้ย มันเป็นอ่าราว ราวสลิงนะ ตรงนี้มีคล้ายๆ ออบบี้ด้วย โดด อุ้ยอย่าตกนะ ตกสูงนะเนี่ย เป็นร่องน้ำเลย โดด อุ้ย เกือบ โดดชนราวอ่ะ มีดอกไม้ด้วยตรงนี้ สวย โห มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มันมีต้นไม้ด้วยเหรอวะ ภูเขาไฟฟูจิมีต้นไม้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย มีถ้ำให้ลอดว่า ไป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  เราลอดถ้ำมาแล้วเราก็มาปีนตรงนี้ครับ ปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะ วิมีแหลมด้วย สุขภาพไม่ดีเราจะได้เริ่มใหม่นะเนี่ย ปีนปีนครับ ปีนปีน ช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยนะ ฮิตแมป เดินป่าครับ ไป ขึ้นมาเลยตรงนี้ เฮ้ย <laughs> ทุกคนมันมีหลุมมันมีหลุมตรงนี้ว่ะ น่าจะหลุมพรางนะเนี่ย โห ผมไปเหยียบอ่ะตะกี้อ่ะ วิ่ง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 ปีนปีนปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป โอ้ชีวิตตรงนี้มีถ้ำด้วยวะ สงสัยผมต้องซูมไปใกล้ๆแล้วนะทุกคนนะ อันนี้มีรูเยอะแยะเลย ถ้าตกลงไปนี่น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราปีนออกไม่ได้อะ เฮ้ยทุกคนมันติด มันติด เออ โอ้โห เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราขึ้นบันไดมา เอา สุขภาพ สุขภาพ เราขึ้นบันไดไปยังไงอ่ะ เราไม่ขึ้นได้ไหม ขึ้นตรงนี้ได้ไหม อ๋อ แปลกเว้ย ขึ้นบันไดไม่ได้นะครับ แต่ว่ามาตรงนี้ได้ เฉยเลย ระวังนะ ตรงนี้มองพื้นดีๆ เออ มาได้ละ มาได้ละ คนนี้คือใครเนี่ย เฮ้ย มีโครงกระดูก แย่ละ บนภูเขาไฟฟูจิมีโครงกระดูกด้วย ขวาร้ายซ้ายดีครับ ตรงนี้มีเชือกด้วยนะ โอ้โห เหมือนมีนักโทษว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยคนหนาวตาย จุดตรวจที่หนึ่ง เย้ เรามาถึงแล้วครับ โอเค เราผิงไฟก่อน เพื่อสุขภาพนะ <laughs> สวยสวยสวย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อ ข้างหน้ามีรู ข้างหน้า น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ ภูเขาไฟฟูจิ อุ๊ย ไปยังไงเนี่ย อุ๊ย เรียบร้อย ไปกันต่อครับ เมื่อกี้เราตกลาวานะ เดี๋ยวขอแก้มือใหม่ก่อน แหม ผมไม่คิดว่าบันไดมันจะหลุดออกมาแบบนั้นอะ น่าจะฝั่งนี้แน่เลยนะ ต้องรีบไปครับ อย่าไปเหยียบบันไดนะ ถ้าเหยียบบันไดปุ๊บ มันไอ้นี่เลย มันโดนเลย โห ถ้ามาตอนกลางคืนน่าจะ เดี๋ยวนะ ทำไม มีคนตกลงไปแต่โครงกระดูกไม่ละลายนะ เออ ออกมาได้แล้ว ร้อนๆหนาวๆว่ะ เนี่ยวิ่งได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมันลื่น มันลื่น มันลื่น เอ้ยเพื่อน มันลื่น ลื่นตกลาวาตาย เออ ปีน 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 อื้อหือ ยากนะเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ปีน ปีน จะมาทางลัดได้ไหมวะ เออ ทางลัดมาได้วะ ไปทางลัดมันเลย เนี่ย ถึงจุด อะไรใช้โกหก จุดตรวจที่สองครับ จุดตรวจที่สอง ใครหัวปักอยู่เงี้ย โอ้โห ดูดูเรามาดิ สุขภาพเราแย่แล้วครับ เดี๋ยวรอมัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราต้องระวังนะ ไปตรงนี้ เย้ มันบอกว่า ระวังหัวของคุณ เออ เราต้องมาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เราสุดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็โดดเข้า อุ้ย เอ้ย บนหัวมันมีหนาม ทางลัด ถ้าเรามีทางลัด อุ้ย มีหลุมศพด้วย ใช้ทางลัดให้เป็นประโยชน์ครับ <laughs> เออ เอ้ย ตก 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 เนี่ย เป็นไง ระวังการล้ม เออ เออ มาได้ จุดตรวจที่สามแล้ว มีแม่ค้าขายราเมงอยู่ตรงนี้ด้วย ฮัลโหล แม่ค้า ทำไมไม่มีคนมาเก็บศพข้างล่างเลยอะ ศพเพียบเลย โอ้โห ไร้หลักมนุษยธรรมมากๆ ยืนในไฟนะ ผิงไฟได้ไหม ถึงจุดตรวจที่สามแล้วนะทุกคน อ้าว ทำไมโดนขังเนี่ยคนจีน ต้องออกมาเนี่ย เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้อะ จะช่วยยังไงเนี่ย เบอร์ ออกมา ออกมา โอ้อุ้ย ทุกคนคือผมผ่านมันมาได้แล้วว่ะ ไอ้หนามตรงนี้เนี่ย รู้ไหมว่าผ่านมายังไง ผมมาตรงนี้เว้ย ทางลัด <laughs> ผมไม่ได้ผ่านตรงนี้เลย ผมมาทางลัดเลยตรงนี้ เออ อะไรเนี่ย มันเขียนว่า เลือกฝั่งของคุณอย่างระมัดระวัง หรือคุณต้องเผชิญกับความโกรธของเยติ เนี่ยเลย ป้าย ป้ายที่บอกให้ระวังเนี่ย ผมมาตรงนี้เลยดีกว่า นะ ถ้าตรงนู้นก็ดีเหมือนกัน โอ้โห ง่ายนิดเดียว ที่เหลือยากหมด โอ้โห ข้างล่างดูดิ ปัง ไม่ตก ไม่ตายด้วย <laughs> เออ ถ้าเราลงข้างล่างตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนะ อืม โอเค เราผ่านมาถึงตรงนี้ได้ โชคช่วยล้วนๆ อู้ ผมมาถึงยอดแล้วว่ะ สามพันเจ็ดร้อย เมตรอ่ะ โอ้โห หมอก ดูหมอก จบแล้วทุกคน ผมมาถึงยอดแล้ว โอ้โห อู้ดูดิ วิว วิว ดูวิวดิ นอนได้ไหม นอน เออ นอนดูวิว นี่ สวยไหม เออ ถึงยอดไวชิบหายเลย โอเค ก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ ผมเป็น เออ ผมทำคลิปใหม่นะ เออ ไม่มีคนดูเลย